สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Kingu คุริมูซอนนะครับอยู่กับเกม Genshin Impact กับการสรุปข้อมูลประจำอาทิตย์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ของช่องของเรานะครับ ซึ่งจะมาทุกอาทิตย์และจะลงในทุกวันพุธนะครับ เพราะว่าผมว่าวันพุธพอดีนะครับ ก็เลยลงวันพุธเลยแล้วกัน ส่วนวันนี้นะครับเราจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ patch 1.4 ที่มีการรวบรวมข้อมูล มาว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในตัวข้อมูลนะครับผมขอเตือนไว้ก่อนว่าข้อมูลของแพท 1.4 เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ คลิปนี้ผมก็จะใช้คอนเซปต์เดิมก็คือเน้นให้มันสั้นๆ ง่ายๆ แบบพยายามให้ไม่เกิน 10 นาทีนะครับประมาณนี้ โอเคเรามาเริ่มกันที่ อย่างแรกเลยกันนะครับ อย่างแรกคือเรามาเริ่มกันที่รูปหลุดของ Rosalia นะครับ อันนี้คือเป็นรูปที่อยู่ใน gameplay นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เป็นรูปใหม่ที่เข้ามาเพิ่มเติม ผมก็เอามาแปะให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนใครอยากดูข้อมูลของ Rosalia ที่หลุดเข้ามา คุณสามารถกดได้ที่ลิงก์มุมขวาที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ โอเคต่อไปเป็นข้อมูลของอีเวนท์ที่จะเข้ามาใน patch 1.4 พร้อมรูปหลุดนะครับ เหมือนเดิม อย่างแรกเรามาเริ่มกันที่ธนู 5 ดาวใหม่นะครับที่หลุดเข้ามา ซึ่งธนูนี้มีชื่อว่าเซเวนรีเควียมนะครับ เรื่องของธนูนี้เนี่ย stat หลักยังไม่โผล่ให้เห็นนะครับ แต่ว่าเรื่องของ stat รองเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ Energy Recharge นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 55%ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือที่ผมไปดูมานะครับที่หลุดออกมา แล้วก็ส่วนเอฟเฟกที่หลุดออกมาจะเป็นนะครับเพิ่มความชำนาญธาตุ 40 ถึง 80 อันนี้คือตามเลเวลนะ 1 2 3 4 5 นะครับ 40 ถึง 80 แล้วก็เมื่อสกิล E หรือ Q โดนศัตรูจะติด mark นะครับ ซึ่ง mark ครั้งหนึ่งเนี่ยจะ mark ได้ 1 ครั้งใน 0.2 วินะครับ ซึ่งถ้าครบ 4 mark เมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้สมาชิกในทีมใกล้ๆ ได้รับความชำนาญธาตุ 100 ถึง 200 นะครับ อันนี้ก็ตามเลเวลของอาวุธ แล้วก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น 20 ถึง 40%นะครับ เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็ไม่ stack นะครับก็ถือว่าถ้าฟังตามเรื่องของความสามารถผมคิดว่าเหมาะสำหรับ venti ไม่ก็ฟิตก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคมากๆนะ ไม่ก็ชายก็น่าจะพอใช้ได้มั้ง อันนี้ก็ต้องลองไปตอนมันออกมาอีกทีนะครับ ต้องลองไปดูอีกที ต่อไปอันที่2นะอันที่ 2 ก็จะเป็นอีเวนต์ Oceanid นะครับ ซึ่งอันนี้แน่นอนว่ายากกว่า Oceanid ทั่วไปแน่นอน ซึ่งจะมาใน patch 1.4 นะครับ ในรูปนี้นะครับ ในรูปนี้จะเป็น ตัวละครที่น่าจะเป็นการเพิ่มต้านทานธาตุน้ำ 30%แล้วก็เรียนติเร็วขึ้น 30%เพื่อใช้ในการลงอีเวนต์ตัวนี้นะครับ อีกอย่างนะครับจะมีรูปหลุดของOceanid จิ๋วนะครับ ซึ่ง น่าจะได้จากอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งในอีเวนต์เนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ในการทำภารกิจแน่นอน แต่ว่าตอนจบอีเวนต์เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นได้นะครับก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ก็เป็นอีเวนต์ ธรรมดาทั่วไปนะครับ คล้ายๆกับอีเวนต์ไอ้ลูกบาศก์นั่นแหละนะครับ ต่อไปนะเป็นอีเวนต์ใหญ่สุดของเรานะก็คืออีเวนต์ windblume นะครับหรือว่าเทศกาลดอกไม้ของ Mondstadt ที่ เรารอคอยนะครับใน patch 1.4 ผมขอสรุปง่ายๆเลยกันไม่ยืดเยื้ออะไรนะครับอีเวนต์ของ ที่หลุดออกมาจะมีอีเวนต์บินยิงบอลลูนเต้นเพลง ซึ่งในเรื่องของรายละเอียดอีเวนต์เนี่ยผมขอไม่ลงลึกก่อนแล้วกันเพราะว่ามันยังไม่มาแบบ ชัดๆไงผมก็ เอาที่เห็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของการแลกของรางวัลเนี่ยอันนี้จะมีเป็นธนู4ดาวฟรีด้วยนะครับซึ่งธนูนี้จะมี sub stat หรือว่า stat รองเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความชำนาญธาตุนะครับแล้วก็จะมีความสามารถคือเมื่อใช้ skill ธาตุ Attack ผู้ใช้จะแรงขึ้น 16-32% 6 วินาทีนะครับก็ไม่ stack ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับ venti นะครับแต่ว่าผมคิดว่าธนูเนี่ย4ดาวที่มันดีกว่านี้มันมีนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ผมว่าก็พอถ้าเอาไปใช้จริงๆก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ สุดท้ายนะเป็นอัปเดตสัพเพเหระที่เหลือนะครับอย่างเช่นเรื่องของ ในอนาคตจะมีการลดระดับของโลกได้นะครับแล้วก็มีการหลุดของชิ้นส่วนอาวุธ craft 5ดาวนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆถ้ามีอาวุธ craft 5ดาวในอนาคต หรือว่าจะเป็นอีเวนต์สัพเพเหระที่จะมาใน patch หน้านะครับซึ่งก็เป็นในช่วงอีเวนต์ของ windblume นั่นแหละนะครับ ก็น่าจะเป็นทำภารกิจตามที่เขากำหนดพวกลงดันฆ่ามอนตามที่เขากำหนดอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ มากกว่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการบดเรซินนะครับใน patch 1.4 การบดเรซินเนี่ยปกติจะบดได้แค่3ใช่ไหมตอนนี้เราสามารถบดได้ถึง5แล้วนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคนที่จะเก็บเรซินเอาไว้ใช้ ในอนาคตนะครับหรือว่าไม่มีเวลาเล่นเงี้ยบดจาก3เป็น5ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับส่วนเรื่องตู้ rerun venti ก็จะมาช่วงนี้นะครับตามที่ผมได้ยินข้อมูลหลุดมาแล้วก็ ไม่แน่ว่า rosalia อาจจะเข้ามาอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆอัปเดตข่าวสั้นประจำสัปดาห์นะครับก็คลิปแนวนี้จะมาทุกวันพุธก็สามารถติดตามรอดูกันได้นะครับส่วนเรื่องของคลิปเกมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้เรื่อยนะครับแต่ว่าผมจะพวกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยผมไม่ว่างเท่าวันพุธนะวันพุธนี่คือผมว่างสุดถ้าคลิปวันอื่นมันลงช้าหน่อยนี่ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับช่วงนี้แต่ว่าวันพุธเนี่ยผมว่างสุดนะครับก็เลยเจียดเวลามาทำได้สบายๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปติดตามช่องเราด้วยครับในเกม Genshin Impact แล้วก็เกมอื่นๆที่จะเข้ามาอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ